ค่ะ มาต่อกันที่ข้อ หกสิบเอ็ด เลยนะคะ ข้อ หกสิบเอ็ด ก็จะเป็นเรื่องของพวกซากดึกดำบรรพ์และอืมพวกซากฟอสซิลนั่นเอง โจทย์เขาบอกว่า ซากดึกดำบรรพ์ในข้อใดต่อไปนี้ มีช่วงอายุเก่าแก่ที่สุด หนึ่ง ไดโนเสาร์ สอง ไครนอยด์ สาม ไตโลไบต์ สี่ แอมโมไนต์ ทีนี้ ซากดึกดำบรรพ์คืออะไรเอ่ย ซากดึกดำบรรพ์คำว่าดึกดำบรรพ์ก็บอกอยู่แล้วเนาะว่ามันต้องเก่าแก่แน่ๆเลย ซากดึกดำบรรพ์เนี่ย ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าฟอสซิล ฟอสซิลหรือซากดึกดำบรรพ์ซากดึกดำบรรพ์เนี่ยก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น ร่องรอย ของ สิ่งมีชีวิต อาจจะเป็นเกิดจาก เกิดจากพวกกระดูก เป็นโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต เวลามันเกิดฟอสซิลเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตตายแล้วก็ถูกทับถมอย่างรวดเร็วใช่ปะก็คือสตาร์ฟ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนั้นๆไว้หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวก เอ่อรอยเท้า เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นภาพเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นภาพพิมพ์อะ ก็คืออย่างเช่นถ้าสมมติว่ามีหอย จมอยู่ในโคลนนี้ฟืบหอยจมอยู่ในโคลน อืม ไอโคลนตัวนี้มันก็จะพิมพ์ภาพหอยอย่างนี้ไว้ถูกปะ อืมพอแม้แต่ว่าหอยตัวนี้มันหลุดไปแต่มันก็ยังมีภาพ ภาพหอย เขาเรียกว่าเป็นลายหอยตัวนี้อยู่อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ถือว่ามันเป็นฟอสซิลเหมือนกันนะก็คือเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตถูกปะหรือว่าเป็นรอยเท้าอย่างนี้ฟุตปรินท์ นี่รอยเท้าไดโนเสาร์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือ อันนี้ก็จะเรียกว่าฟอสซิลหมดเลยโอเคปะอืมลักษณะการเกิดฟอสซิลก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้ฟืบ สัตว์ตาย แล้วก็ถูกอันนี้เป็นสัตว์สมมติว่าเป็นปลาอย่างนี้ปลาตาย แล้วก็ถูกทับถมอย่างรวดเร็วฟึบฟึบฟึบ ไม่ให้พวกอากาศหรือว่าจุลินทรีย์เข้าไปย่อยสลายได้ทัน ทำให้มันก็ยังเก็บรักษาภาพปลาตัวนี้ไว้อยู่ ทำให้มันเก็บรักษาสภาพปลาตัวนี้ไว้ อืม จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆก็มีแร่ธาตุต่างๆเข้าไปซึม เข้าไปเข้าไปเข้าไปบริเวณกระดูกไปไปแทรกซึมบริเวณกระดูกเกล็ดอะไรอย่างเงี้ย เกิดการหล่อกลายเป็นรูปตัวปลาก็จะกลายแบบแข็งเหมือนหิน ไม่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสัตว์อย่างเดียวนะคะ จะเป็นพวก เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นพวกต้นไม้ พืช ใบไม้อะไรอย่างนี้ ขอแค่มันเกิดมานานแล้วก็เกิดการกระบวนการทับถมแล้วก็แข็งเป็นหินอย่างเงี้ย ก็จะเรียกว่าเป็นฟอสซิลได้หมดเลยเนาะ โอเคปะอืม อันนี้ก็คือลักษณะการเกิดของฟอสซิล ทีนี้ ฟืบโจทย์เขาถามว่าซากดึกดำบรรพ์ในข้อใดมีช่วงอายุเก่าแก่ที่สุดใช่ปะ ดังนั้นเราก็ต้องรู้จักแต่ละอันว่าอันไหนเกิดก่อนเกิดหลังกัน ไอตัวที่เกิดก่อนที่สุดเราจะต้องตอบข้อนั้นถูกไหมคะ โอเค ทีนี้ไดโนเสาร์ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ อืม ทุกคนรู้รู้รู้จักสภาพไดโนเสาร์อยู่แล้ว มีหลากหลายพันธุ์มาก ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือน สัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่ๆ เหมือนไหมเนี่ย นี่ไดโนเสาร์ก็มีหลายสายพันธุ์ ตัวสูงใหญ่มาก เป็นสัตว์เลื้อยคลานเนาะ พวกเดียวกับพวกจระเข้พวกอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่ๆ เราจะเรียกว่าไดโนเสาร์ ต่อไป ชื่อที่คนอาจจะไม่รู้จักแต่เป็นชื่อสามชื่อนี้ ฟึบ ก็คือไครนอยด์ ไตโลไบต์ แล้วก็แอมโมไนต์ ชื่อมันช่างดูสับสนเหลือเกิน โอเคปะ อืม ทีนี้เรามาทำความรู้จักทีละตัวกันเลยดีกว่า ไครนอยด์ ไครนอยด์คืออะไรเอ่ย ไครนอยด์เป็นฟอสซิลที่โด่งดังเหมือนกัน เพราะว่ามันสังเกตได้ง่าย รูปร่างของไครนอยด์ตอนเป็นฟอสซิลจะเป็นแบบนี้ ฟึบ มันเป็น อืม เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเป็นกึ่งกึ่งพืชอะเนาะ อืม เป็นเหมือนสาหร่ายอย่างเงี้ย ก็จะมีลักษณะที่ว่าเป็น เอ่อ ตัว เป็นปล้องๆอย่างนี้ ฟืบ เส้นๆ ตัวยาวๆ แล้วก็ข้างบนก็จะมีพวกผู้ผู้ใบไม้อยู่ อันนี้ก็เป็นภาพสเก็ต โอเคปะ อืม เราจะพบเป็นแหวนเหมือน เหมือนโดนัทอย่างเงี้ย ซ้อนๆกัน ไม่ใหญ่นะคะ ก็อันเล็กๆ ประมาณเท่านี้เอง ประมาณเท่านี้ อืม ถ้าเราเวลา เวลาเราเห็นซากฟอสซิลจริงๆ เราจะเห็นเป็นเหมือน ปกติก็จะเห็นแค่ไอ้ส่วนเนี้ยนะ ส่วนที่จะครบ ครบหมดทั้งตัวเนี่ยหาได้ยาก แบบเนี้ย ฟอสซิลแบบเนี้ยหาได้ยาก ปกติเราเห็นแค่ท่อนนี้ ก็จะเห็นเป็นวงวงห่วงห่วงซ้อนๆกัน อย่างเงี้ย ก็คือเป็นลำตัวของไครนอยด์ ฟืบ ไอ้ไครนอยด์เนี่ยนะ ก็จะมีเป็นผู้ผู้ใช่ป่ะ ใบข้างบนเหมือนดอกข้างบน อืม ตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่อาศัยใต้ทะเลนะคะ ทีนี้ไครนอยด์เนี่ยมันเกิดช่วงไหน มันเกิดในช่วงของยุคดีโวเนียน อืม ในยุคยุคของดีโวเนียนก็คือเราๆพวกปลาอะไรเงี้ย พวกที่ปลาเด่นๆอะไรเงี้ยค่ะ อืม ดีโวเนียนถึงคาร์บอนิเฟอรัสอะไรเงี้ย จากนั้น เรามาดูตัวอื่นบ้างอันนี้รู้จักไครนอยด์แล้วเนาะ ตัวนี้ว่า C R I N O I D C R I เนาะ N O I D ไครนอย อืม คล้ายๆสาหร่าย ตัวนี้ไครนอย เกิดในยุคเดียวกับพวกปลา ถามว่าปลากับไดโนเสาร์อะไรเกิดก่อนกัน ปลาถูกปะ อันนี้ตอนนี้ไครนอยแก่สุดนะ แก่สุดสองอันนี้แก่กว่าไดโนเสาร์ เอาใหม่ แก่กว่า แก่กว่าไดโนเสาร์ ไครนอยแก่กว่าไดโนเสาร์ โอเคปะ อืม ทีเนี้ยเวลาเราดูซากดึกดำบรรพ์อะเราก็ดูอันที่มัน simple simple เนี่ยจะเกิด จะเกิดทีหลัง เอ้ยเขาเรียกว่าจะเกิดก่อน ตัวที่มีความซับซ้อนกันเนี่ย ซับซ้อนของ ระบบสิ่งมีชีวิตมากๆ คือตัวใหญ่ มี มีหู มีตา มีจมูก มีปาก มีเท้า มีแขน อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างจะเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมากแล้ว ดังนั้นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมากก็ย่อมเกิดหลังสัตว์ที่มีวิวัฒนาการน้อยถูกไหมคะ โอเคปะ อืม แล้วก็มาดูต่อ ฟึบ ไตโลไบต์ อืม ไตโลไบต์ ไตโลไบต์ บางคนอาจจะคุ้น บางคนอาจจะไม่คุ้น ภาษาอังกฤษคือ อืม ไตโลไบต์ ขอโทษ โอเค ไตโลไบต์นะคะ ก็คืออันเนี้ย มันมาจากคำว่าไตโลบ อืม ก็คือไตรก็คือสามถูกปะ มันจะมีสาม lobe นี้ ฟึบฟึบ แล้วก็มีหัว พี่ว่ามันลักษณะคล้ายกับแมงดา เออ บางคนอาจจะ สงสัย นี่นี่อันนี้ ร่างของไตโลไบต์ พี่วาดแล้วมันดูทุเรศเนาะ เอาใหม่ ดูภาพที่เขาวาดมาแล้วดีกว่า อันนี้ อันนี้คือลักษณะของไตโลไบต์ เห็นป่ะจะมีสาม มีสาม lobe ปึ๊บ นี่ คล้ายๆแมงดาเลยเนาะ ที่ว่ามันคล้ายๆแมงดาเลย ซึ่งไตโลไบต์เนี่ยมันมีลักษณะหลากหลายสายพันธุ์มาก แต่อันนี้ยกมาให้ให้ดูเพียงสายพันธุ์เดียว แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือมีสามอันนี้ มี lobe สาม lobe นี้ อืม คล้ายๆแมงดาเลย ไอไตโลไบต์เนี่ยจะเกิดยุคแรกๆเลยค่ะ เกิดยุคแคมเบรียน อืม ยุคแคมเบรียนก็คือเป็นพวกแบบ เออยังไม่มีปลายังไม่เกิดเนาะ ในตอนแคมเบรียนเนี่ย โอเคปะ อืม ทีนี้ ดังนั้นตอนนี้อะไรแก่สุดแล้ว ตอนนี้เป็นไตโลไบต์ใช่ไหมคะ คือไตโลไบต์ตอนนี้แก่สุดเนาะ โอเค ต่อมา ต่อมาคือ choice ก็คือแอมโมไนต์ choice ต่อมาคือแอมโมไนต์ แอมโมไนต์คืออะไร แอมโมไนต์คือ สัตว์พวกเดียวกับพวก เอ่อ เขาเรียกว่าหอยงวงช้างอ่ะ อืม เป็นต้นต้นตระกูลของหอยงวงช้าง โอเค เป็นต้นตระกูลของหอยงวงช้าง ลักษณะของไตโลไบต์เอ่อ ของแอมโมไนต์จะคล้ายๆอย่างนี้ หรือไม่ก็มันจะพบในพวกแบบนี้ก็ได้ เนี่ย มันมันประมาณนี้ เนี่ย เป็นหอยขดนี้ หอยงวงช้าง นี่ก็เป็นแอมโมไนต์ แอมโมไนต์จะเกิดหลังไตโลไบต์ โอเคปะ อืม ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเลยก็คือไตโลไบต์ค่ะ อันนี้ค่อนข้างยากนะ คือเหมือนมันแบบต้องดูว่าอันไหนมัน เออเกิดก่อนสุดใช่ปะ เกิดเก่าแก่ที่สุด ดังนั้นเราก็ควรจะจำเรื่องราวของมันได้เหมือนกันใช่ไหม อืม ไตโลไบต์เนี่ยจะเป็นสัตว์แรกๆ ให้น้องจำจำไว้เลยนะ อันเนี้ยไตโลไบต์อ่ะจะเกิดเป็นสัตว์ยุคแรกๆเลย ที่เกิดขึ้น ฟืบ หลังจากนั้นก็จะเป็นยุคของแอมโมไนต์ อืม พอหลังจากแอมโมไนต์ก็จะเป็นยุคของปลา ซึ่งเป็นยุคเดียวกับไครนอยด์ถูกปะ อืม หลังจากนั้นไปอีกนานๆเลย ประมาณห้าสิบปี อะไรอย่างนี้ ก็จะเกิด เป็นไดโนเสาร์ ฟืบ ไม่ใช่ห้าสิบปีนะ ห้าสิบล้านปีอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็จะเกิดค่อยเกิดเป็นไดโนเสาร์ขึ้นมา ก็คือเป็นสัตว์บกขึ้นมาถูกปะ อืม ทีเนี้ย ก็จะมีคำว่า geological time scale นี่ น้องๆสามารถไป search เน็ตดูได้นะคะ ก็จะมีเป็นบอกไว้ถึงวิวัฒนาการต่างๆของสัตว์ เริ่มแรกเลย ล่างสุดคือเก่าแก่สุดใช่ไหม เราจะเรียกว่ายุค Precambrian Precambrian ก็คือก่อนแคมเบรียน ยุค Precambrian เนี่ยก็จะเป็นพวก เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นพวกโปรติส พวกแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเกิดเป็น Precambrian ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ง่ายๆก่อนเลยใช่ป่ะ Precambrian อันนี้น้องมองไม่เห็นไม่เป็นไรนะ คือฟังพี่พูดไปเฉยๆก็พอ มันไม่ต้องจำหรอก เพราะว่าค่อนข้างจะเยอะเกินไป โอเคป่ะ ต่อไปก็เป็นแคมเบรียน แคมเบรียนก็เริ่มมีพวกไตโลไบต์อะไรอย่างเงี้ยแล้ว เริ่มมีสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่ขึ้นมา มีตัวง่ายๆขึ้นมาแล้ว เป็นแคมเบรียน ต่อไปก็ออโดวิเชียน อืม เริ่มมีสัตว์มีกระดูกขึ้นมาฟืบ มีมีปลามีกระดูกขึ้นมาในยุคของออโดวิเชียน โอเคปะ ไซลูเรียน เริ่มมี ไซลูเรียน ต่อไปก็ชื่อมันแปลกๆเนาะ พีแคมเบียน แคมเบียน ออโดวิเชียน ไซลูเรียน คือชั้น นี้จะทำให้มีพวกเป็นสัตว์บกขึ้นมาแหละ เริ่มมีสัตว์บกขึ้น ดีโวเนียน อันนี้ก็จะเป็นพวกเป็นอะไรอะ ปลากินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มเริ่มปลาค่อนข้างจะค่อนข้างจะเป็นสัตว์ที่เหมือนเป็นยุคยุคทองของปลาดีโวเนียนไทลูเรียนอย่างเงี้ยโอเคนะ ต่อไปคือ เป็น ยุคคาร์บอนิเฟอรัส คาร์บอนิเฟอรัสก็คือคาร์บอนถูกป่ะคาร์บอนก็เกิดจากต้นไม้ดังนั้นยุคนี้จะเกิดพวกต้นปาล์มต้นอะไรเงี้ยเยอะมาก ช่วงนี้ทำให้เอ่อมี เมื่อเกิดต้นไม้เยอะใช่ไหมคะ พอเกิดต้นไม้เยอะปุ๊บ ออกซิเจนที่เกิดจาก ต้นไม้เนี่ยก็จะมาก โอ ทู มาก ทำให้แมลงเนี่ย แมลงมันเป็นหมุนระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดถูกปะ ดังนั้นแมลงจึงสามารถตัวได้ใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ทำเพราะว่ามันมีออกซิเจนเยอะ ดังนั้น พอมีออกซิเจนเยอะแมลงจึงตัวใหญ่มากได้ เพราะว่าออกซิเจนมันเข้าถึงภายในร่างกาย ที่ปัจจุบันนี้แมลงตัวเล็กลง เพราะว่า เออออกซิเจนไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน ทำให้มันต้องตัวเล็กเพื่อเพิ่มเอ่อเพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยมันสามารถเข้าไปในร่างกายเลี้ยงเลี้ยง ร่างกายมันได้ถูกปะอืมแต่ในยุคคาร์บอนิเฟอรัสเนี่ยออกซิเจนเยอะมากมากๆเลยค่ะทำให้มันเกิดแมลงสามารถตัวใหญ่ แมงสาบนี้ลองนึกลองลองหนึ่งลองนึกภาพแมงสาบนะ ถ้าแมงสาบในยุคคาร์บอนิเฟอรัสนี่ก็ตัวประมาณรถยนต์เลยอย่างเงี้ย เออ ค่อนข้างจะใหญ่มากอะไรอย่างงี้ อืม เนาะ แค่แค่ตัวแค่นิ้วโป้งยังไม่ไหวแล้วเลยใช่ปะถ้าไปอยู่ในยุคคาร์บอนิเฟอรัสนี่แบบ อืม คงสนุกน่าดู โอเค ต่อไปยุคเพอร์เมียน อืม สิ้นสุดของยุคเพอร์เมียนเนี่ย จะเกิดการสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ การสูญพันธุ์ของสัตว์มันไม่ได้เกิดเฉพาะการสูญพันธุ์ตอนไดโนเสาร์อย่างเดียวนะคะ ที่เขาแบ่งเป็นยุคๆเนี่ย มันแบ่งจากการสูญพันธุ์ของสัตว์ถูกปะอืม ก็คือมันมันจะเป็นการเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตหลักฟึบ ที่เขาแบ่งแต่ละยุคได้ก็คือเกิดการสูญพันธุ์ทุกครั้งเลยถูกปะอืม ทีนี้ที่ปลายยุคเพอร์เมียนเนี่ย เป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่สุด ก็คือสิ่งมีชีวิต แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหายไปหมดเลย ถูกปะอืม อันเนี้ยเป็นเป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่สุดใหญ่กว่าการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์อีกนะ โอเคปะ ดังนั้นยุคเปอร์เมียน อันนี้พี่อยากให้น้องจำ เปอร์เมียน เป็นยุคที่เกิดการสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด โอเคปะอืม จากนั้นฟึบ จากนั้นก็จะเป็นมหายุคมีโซโซอิก มหายุค มหายุคมีโซโซอิก คือมหายุคแห่งไดโนเสาร์ ก็คือมหายุคกลางปึ๊บ เป็นพวกจะเกิดเป็นพวกอะไรอะสัตว์เลื้อยคลานมีมีอิทธิพลมากฟืบก็มีแบ่งเป็นยุคไตรแอสซิก จูราสสิก เป็นชื่อหนังถูกปะอืมไตรแอสซิก จูราสสิก ครีเทเชียส ครีเทเชียส หลังปลายยุคนี้ก็เกิดการสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ใช่ปะเขาก็มีทฤษฎีบางทฤษฎีบอกว่าเออมันเกิดจากอุกกาบาตพุ่งชนโลกทำให้ไดโนเสาร์ทั้งหมดเกือบตายตายไปหมดเลยถูกไหม อืม นี่คือแอมโมไนต์นะเนี่ย ฟืบ นี่ อืมค่อนข้างจะค่อนข้างจะเป็นตัวที่เกิดใหม่เหมือนกันแอมโมไนต์อ่ะ โอเคปะ จากนั้นมาพอสิ้นสุดยุคของไดโนเสาร์ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นยุคซีโนโซอิก ซีโนโซอิก เซโนโซอิกก็คือเป็นยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมละค่ะ อืม จะมียุคเทอร์เทอรี่ก็คือเป็นยุคของพวก เอ่อ ยุคน้ำแข็งอ่ะ อืม พวกยุคน้ำแข็งเกิดแมมมอสเกิด พวกเสือ เขี้ยวดาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็เป็นยุคควอเทอร์นารีก็คือเริ่มเป็นยุคของมนุษย์และมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตหลัก โอเคปะก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกเนาะ อืม เพราะว่าน้องๆจะเห็นได้ว่ามันก็เกิดการสูญพันธุ์มียุคขึ้นมาแล้วก็เกิดการสูญพันธุ์มียุคขึ้นมาแล้วก็เกิดการสูญพันธุ์ถูกปะ แล้วก็เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เปลี่ยนสิ่งมีชีวิตหลักไปเลย อันนี้กลายเป็นไดโนเสาร์แล้วอะไรเงี้ยอืมไม่รู้ว่ายุคต่อจากเราจะเป็นยุคยังไงเนาะคะโอเคปะอืม ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของ geologic geologic time scale ก็คือเป็นตาราง ธรณีกาล น้องสามารถเสิร์ชภาษาไทยภาษาไทยได้นะว่าตารางธรณีกาลก็จะขึ้นมาแบบนี้ได้ โอเค ดังนั้นข้อนี้ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็น คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสามคือไตรโลไบต์น้องจะเห็นได้จากอันนี้ ฟึบอันนี้คือไตรโลไบต์ถูกปะเกิดแรกๆเลย อันนี้คือไครนอยด์ถูกไหมอืม อันนี้คือไครนอยด์ ปึ๊บ นี่คือพวกไดโนเสาร์แล้วก็มีแอมโมไนต์อยู่ตรงนี้ด้วย อืม โอเคปะ ดังนั้น ปึ๊บข้อนี้จึงตอบข้อสามไตรโลไบต์ค่ะ